สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ BE Talk วันนี้เราอยู่กับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง HU-SO Smart Rainbow Ambassador ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่นะคะ นายพงศธร ทาตบุตรค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลนี้
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลา สาม เดือนกว่าๆที่ฝึกซ้อมมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็ความสามารถในการตอบคำถามค่ะ ก็ได้รับรางวัลมาก็เป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งของตัวเองเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้มาค่ะ
ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้น้องมินนี่เคยประกวดอะไรมาก่อนไหมคะ
มินนี่เคยประกวดชุดแฟนซีรีไซเคิลสมัยมัธยมค่ะ ประกวดที่โรงเรียนแล้วก็มีงานวันวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยก็เคยมาเข้าร่วมค่ะ แต่ว่าไม่ได้รับรางวัลค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ได้มาโชว์แสดงความสามารถของตัวเองค่ะ แล้วก็ได้มาประกวดอีกรอบหนึ่งในฐานะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของ บี อี ไปเข้าร่วมค่ะ
อ๋อ แสดงว่าอันนี้ถือว่าเป็นรางวัลแรกเลยไหมคะจากการประกวดอืม
ใช่ค่ะนี่เป็นรางวัลแรกจากการประกวดเลยค่ะ
อ๋อ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้องมินนี่ได้รับประสบการณ์อะไรบ้างคะจากการประกวดในครั้งนี้
ส่วนตัวมินนี่คิดว่าน่าจะการทำงานกันเป็นทีมค่ะรู้สึกว่ารุ่นพี่นะคะ
ค่ะ
ให้ประสบการณ์ที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอนนะคะ ไม่ไม่คิดเลยว่าการที่การได้เข้ามหาลัยแบบนี้นะคะ จะมีกิจกรรมดีๆได้ทำขนาดนี้รุ่นพี่นะคะ คอยใส่ใจรายละเอียดน้องๆมากๆ คอยฝึกซ้อม คอยให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดเวลาจนทำให้น้องได้รับรางวัล ก็เป็นสิ่งที่ทำให้น้องแบบภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้น้องมินนี่ศึกษาที่ไหนมาคะ
มินนี่จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจคะ
คือส่วนตัวมินนี่นะคะ บอกก่อนเลยว่ามินนี่เป็นคนที่เอ่อไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยใช่ค่ะ เป็นคนที่พื้นฐานน้อยมากๆ แต่ว่าเราชอบที่จะพูด แต่เราเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง ก็ได้คำแนะนำจากรุ่นพี่ปีสี่ไปค่ะ ตอนที่เขาไปทำแคมป์ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลแนะนำว่าหลักสูตรการเรียนการสอนของสาขา บี อี เราเป็นยังไง หนูก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ จริงๆแล้วหนูสอบติดหลายที่มากค่ะอาจารย์ได้ภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มอุบลแล้วก็ราชภัฏค่ะแต่รู้สึกว่าหลักสูตรการเรียนการสอนแล้วก็ประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่เขาเล่าให้ฟังอยู่ราชภัฏมันรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็โอเคกว่าค่ะเลยตัดสินใจเลือกเรียนที่
อืม อืม
บี อี มหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะ
แล้วก็หลังจากเรียนไปแล้วตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งปีแล้วเนาะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวเลยนะคะได้รู้สึกว่า skill ตัวเองพัฒนามากขึ้นจากที่เคยอ่านไม่ออกก็อ่านได้คล่องขึ้นจากที่เคยไม่เข้าใจจากที่เคยแปลไม่ได้ก็มี skill ที่ up มากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้แบบ professional ขนาดนั้นแต่แต่ยังไงก็ภูมิใจในตัวเองที่แบบว่าตัดสินใจเลือกมาเรียนที่นี่และทำให้พัฒนาตัวเองดีขึ้นมาได้ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วอยากให้น้องมินนี่ฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจอยากมาเรียนสาขาของเราหน่อยค่ะ
ค่ะส่วนตัวมินนี่นะคะอยากฝากถึงน้องๆที่สนใจในสาขาวิชา Business English มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะว่าไม่ต้องกลัวที่จะพูดไม่ต้องไม่ต้องอายที่จะทำกิจกรรมนะคะถ้าน้องๆสนใจหรือมีความสามารถในด้านภาษาอังกฤษไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยขอให้น้องๆนะคะกล้าที่จะนำมันออกมาใช้แล้วก็ฝาก บี อี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์ที่นี่น่ารักมากแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะรุ่นพี่ก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องมินนี่มากๆนะคะ ที่มาร่วมรายการของเรา อี พี หน้าอย่าลืมติดตามรายการ BE Talk นะคะ เราจะพบกับใครนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ